สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ นักข่าวบริสุทธิ์นะครับ ในการนักข่าวบริสุทธิ์นะครับ คุณอาจจะคิดว่า เสียงผมทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้ ผมตอบไปแค่คำเดียวครับ เรื่องของผม โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะ ไปชมบ้านกันนะครับท่านผู้ชมชั่น ก่อนจะไปดูนะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วก็ ผมจะส่งคุณโบ๊ทไปเกย์คุณที่บ้านนะครับ
กดแชร์ด้วยกดแชร์ด้วย
กดแชร์ด้วยครับ กดแชร์ด้วย กดทุกปุ่มที่กดได้เว้น dislike นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าคุณกด dislike มาแล้วก็ คุณจะโดนคุณโบ๊ทเกย์10 ที
ใช่ครับใช่ครับ
ไฟอะไรแดงๆวะโอ้โห ไฟนีออน เอาละครับ ได้เวลา ไปบ้านคนอื่นนะครับ ไปลักไก่บ้านคนอื่นนะครับ รถใครไม่รู้นะครับน่าขับมาก
เดี๋ยว เก็บกล้องก่อนเก็บกล้องก่อน
<laughs> โทรศัพท์บั๊กโบ๊ทโอเคหายละ
เร็ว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 
โทรศัพท์ผมบั๊กนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้
ช่วยผมด้วย สงสัยเราน่าจะต้องตัดสักแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตัดไปตอนบ้านคนอื่นแล้วกันชั่น
รู้นะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปไปที่บ้านของเด็กหญิงเกย์นะครับ คุณเป็นไรครับ ตอนนี้ครับ เราจะมาสวด
ผมขำ
มนต์เราจะมาสวดมนต์คาถานะครับ มนต์คาถาแห่งความเกย์นะครับ เอาตะคอม เอาไว้ครับเอาตะคอม ไปเราเดินย่องเข้าบ้านเขาดีกว่านะครับ มาครับ เราจะย่องเข้าบ้านนะครับ บ้านล็อกด้วยนะครับ บ้านล็อกอย่างนี้ เสร็จโจรสิครับ รออะไรล่ะครับ ทำบั๊กเลยสิครับ ตัวเล็กหมดแล้วครับ ทำบั๊กสิครับ เข้าบ้านเลยครับแป๊บนึง ผมทุจริต ผมบริสุทธิ์ ผมเอาระเบิดติดตัวมาด้วย <coughs> โอ้ย ผมจะเป็นไอตายวะ โอ้ผมทุจริตนะครับ ผมบริสุทธิ์ ผมไม่เคยทำให้ใครร้องไห้ เพราะผมเป็นนักข่าวมือหนึ่งของโลก ผมไม่เคยปล้นบ้านใครแม้แต่คนเดียว เนี่ยระเบิดเลยเนี่ย ผมไม่เคยปล้นบ้านใคร ไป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 
ไปครับไปครับ
ไปไปไป
รายงานตอนนี้เนาะ
นี่ครับคาถาแห่งความเกย์นะครับ สามารถช่วยเราได้ทุกอย่าง ครับ ท่องไว้นะครับท่านผู้ชมอาบัตตาคอม
แต่ว่าตามหาว่าตอบ
ไปครับ อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งยังผมขอขยายร่างก่อน ผมเป็นแอนท์แมน มา โอ้ยทิ้งผมอ่ะผมหักกันเลยเหรอ ไปครับวาร์ปไปหนึ่ง action เอาแล้วครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ปราสาทหลวงของ
หลวงพ่ออำนวยความสะดวกนะครับ
สมเด็จ TYP_EEEEEEE ไม่รู้ครับว่าเขาสแปมได้ไงน่าจะโดนแบนไปแล้วมั้งถ้าสแปมขนาดเนี้ย นะครับ
อยู่ม.1แล้วเหรอเนี่ยม.1
เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็
ม.1
ตอนนี้ครับ ขึ้นไม่ได้ ติดอะไรเนี่ย เราน่าต้องใช้มา
ต้องหาบันได
ตรการพิเศษ มีแค่นักข่าวคนเดียวถึงจะมี มันเข้าไปได้ไงวะมา ตอนนี้ นะครับเราก็อยู่ที่ปราสาทหลวงนะครับโอ้ยคุณมาถ่ายตรงนี้สิ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่ปราสาทหลวงนะครับของ TYP_EEEEEEE นะครับเราจะไปสำรวจบ้านกันนะครับ ถ้าเราเจอเจ้าของ ที่นี่เราจะขออนุญาตเขานะครับด้วยคำสามคำนะครับ ว่า เรื่องของผมผมอยากเข้า ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองจะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนที่มีคนมาเอาไปตะคำเงินเยอะๆนะครับเอาคุณเปิดประตูได้ไงเนี่ย แค่ห้องนอนเปล่า ใช่ด้วยครับ ห้องนอนเขาจะทำชั้นไว้ทำไมครับเขาไม่มีเตียงสองชั้นเขาจะทำชั้นไว้ทำไม ประตูต้องเดินชนนะครับเป็นบ้านที่ หาดูได้ยากมากนะครับที่ต้องเดินชนประตู แต่ว่าผมยังไม่เจออันนั้นเลยครับตู้เทาๆมีอะไรอะสีเขียวๆด้วยครับแล้วก็ถ้าสมมติเวลาตอนมันระเบิดมันจะมี เลเซอร์สีแดงๆแล้วก็มีแบงค์เขียวๆอยู่นะครับผมยังไม่เจอครับ
เจ้าของบ้านหลังนี้เขาขังคน
อุ้ยเขาขังคน ทำไมไม่ขังเกย์วะไม่ขัง ขังเกย์เกย์จะได้หมดโลกไป บ้านหลังนี้มันไม่มีอะไรเลยครับมันน่าเบื่อ ไปแล้ว
ใช่ครับ
ไปแล้ว เฮ้ยตก อุ้ย ตัวเปียกหมดเลย ตัวเปียกหมดเลย เฮ้ย ทำไมคุณซุ่มซ่ามอย่างนี้ล่ะ อ๋อคุณไม่ท่องคาถานี่ ผมก็เลยซุ่มซ่าม ไป ในระหว่างขับรถนะครับ ผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม อุ้ย คุณชนบ่อยจังคุณ ผมจ้างมาแพงมากเลยนะ ตอนนี้นะครับ เราจะปิดคลิปกันแล้วนะครับ ใครชอบกดไลค์ กดซับ โอ้ย กดซับด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเมาหัวแล้วครับ ครับ บ๊ายบาย แล้วคุณอย่าลืมนะครับ ท่องคาถานะครับ อวตารครับ